เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้ว วันนี้ผมจะมาอธิบายความสามารถของผู้ล่าคนใหม่ล่าสุดอย่าง Kegan เลขานุการผู้จดบันทึกนั่นเอง และในคลิปคลิปนี้ผมจะมีการหยุดคลิปวิดีโอไปช่วงๆเพื่ออธิบายความสามารถของสกิลแต่ละสกิลให้ทุกคนได้เข้าใจกันมากขึ้นนั่นเองฮะคราวนี้เรามาดูกันที่สกิลแรกครับสกิลแรกผมขอเรียกว่าสกิลการจดบันทึกหรือว่า record นั่นเอง สกิลนี้เมื่อกดใช้งานครับเราสามารถบันทึกการกระทำของ Survivor หรือ Hunter ได้เป็นระยะเวลาสูงสุด แปด วินาที หลังจากนั้นครับทางด้านของ Kegan สามารถดึงภาพที่มีการบันทึกเอาไว้กลับมาใช้งานได้ฟังแบบนี้หลายๆคนอาจจะงงและก็สงสัยครับเดี๋ยวเราค่อยๆดูไปพร้อมๆกันแล้วเพื่อนๆจะเข้าใจมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง โดยตรงนี้ครับทางด้านของ Kegan หรือ hunter ของเรามีการจดบันทึกการกระทำต่างๆของ Perfumer หรือนักปรุงน้ำหอมเอาไว้ จากนั้นเมื่อระยะเวลาครบ แปด วินาที หรือ Kegan กดที่สกิลอีกหนึ่งครั้งครับ จะเป็นการสิ้นสุดการบันทึกการกระทำต่างๆ ของคนที่เขาล็อกเป้าเอาไว้ เพื่อนๆลองสังเกตที่ผมวงกลมสีแดงเอาไว้ครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือนสกิลที่ถูกเพิ่มขึ้นมาครับ เป็นม้วนกระดาษและมีสัญลักษณ์เป็นแผงไม้ที่ถูกพับลงมา แสดงให้เห็นว่าตัวนี้มีการบันทึกการกระทำของ survivor ที่พับแผงไม้ลงมานั่นเองครับการที่จะใช้ทางด้านของบันทึกที่เราบันทึกเอาไว้ครับให้กดที่ทางด้านของม้วนกระดาษ และก็ลากไปจุดที่เราต้องการครับโดยม้วนกระดาษชิ้นนี้ครับเป็นม้วนกระดาษที่มีการพับแผงไม้ลงมาครับให้เพื่อนสังเกตตรงลูกศรก่อนละกัน จะมีจุดสีขาวอยู่ครับแล้วก็จะมีทางด้านของอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นปลายทางที่การบันทึกจะดำเนินเรื่องไปนั่นเองก่อนหน้านี้ Kegan บันทึกการพับแผงไม้ของ Survivor ครับเมื่อลากไปโดนทางด้านของตัวแผงไม้ครับเป็นเส้นแบบนี้ก็จะมีร่างเงาหรือเส้นทางคู่ขนานครับมาพับแผงไม้จากผลที่เราทำการจดบันทึกการกระทำของ Survivor เอาไว้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ต้องบอกตามตรงว่าผมมองว่าเป็นดาบสองคมนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใช้ทางด้านของการจดบันทึกพับแผงไม้เอาไว้ และเราตีทางด้านของ Survivor ได้ทัน มันก็จะเป็นผลดีครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราตีไม่ทันแล้ว Survivor สามารถกระโดดข้ามแผงไม้ และมีการ sprint ตัวเองวิ่งฉีกออกไปได้ เราจะเสียเวลาค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเราต้องทำลายแผงไม้ก่อน เพื่อที่จะไล่ล่าทางด้านของ Survivor ต่อ อันนี้การใช้งานจะต้องระวังมากๆนั่นเอง นอกจากการจดบันทึกการพับแผงไม้แล้วยังมีการจดบันทึกแบบอื่นด้วยเหมือนกันฮะซึ่งตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างครับคือการจดบันทึกการข้ามหน้าต่างครับเพื่อว่าจะเห็นว่าจะมีสี่เหลี่ยมอยู่แล้วจะมีลูกศรกระโดดออกไป นี่คือสัญลักษณ์บอกว่าเป็นการบันทึกเอาไว้ว่ามี survivor กระโดดข้ามหน้าต่างไปแล้วนั่นเอง การใช้งานก็จะใช้เหมือนกรณีเมื่อสักครู่เลยครับผมแต่ว่าผลก็จะแตกต่างกันนิดนึง ก็คือมันจะมีร่างเงาเนี่ยกระโดดข้ามทางด้านของหน้าต่างทำให้ survivor คนอื่นๆเนี่ยจะต้องรอจังหวะหรือรอคิวในการกระโดดต่อไปด้วยฮะไม่สามารถที่กระโดดได้เพราะว่าจะมีร่างเงากระโดดอยู่นั่นเองคราวนี้เรามาเบรกดูการกระทำของ Hunter แล้วก็ Survivor กันหน่อยแล้วกันครับ โดยทางด้านของตัวสัญลักษณ์ที่มีสีน้ำตาลเนี่ยจะเป็นการกระทำของ Hunter หรือว่าตัวของ Kegan เองนะครับ ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินเข้มๆหรือว่าสีครามเนี่ยจะเป็นของ Survivor นะสัญลักษณ์ก็จะมีการแตกต่างกันไป โดยสัญลักษณ์ที่เราเห็นครับของ hunter ก็จะเป็นการโจมตีของ Kegan ครับหรือว่าของตัว hunter นั่นแหละ ส่วนทางด้านของ survivor ครับที่เป็นรูปสัญลักษณ์เครื่อง cipher เนี่ยจะสื่อให้เห็นว่ามี survivor ทำการกดเครื่อง cipher อยู่ เดี๋ยวทุกคนจะได้ดูด้วยว่ามันจะมีผลอะไรบ้าง โดยเราจะมาดูทางด้านของ hunter ก่อนละกันครับ จะเป็นการเรียกเงาขึ้นมาโจมตีผู้รอดชีวิตแบบนี้ฮะ โดยทางด้านของการโจมตีเนี่ยจะสร้าง damage เพียงแค่ หนึ่งใน สี่ ส่วน หรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหลอดเลือดเท่านั้นนะฮะคราวนี้เรามาดูเกี่ยวกับการ combo กันบ้างดีกว่าฮะ โดยในวงกลมที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นการบันทึกการพับแผงไม้ของ Survivor ส่วนวงกลมที่สองเนี่ยจะเป็นกระแสสลับครับผม ก็คือ Survivor ทำอะไรไว้จะมีการย้อนกลับมาเป็นอีกแบบหนึ่งครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้เนี่ยมี Survivor พับแผงไม้เอาไว้ เดี๋ยวเราจะใช้ในวงกลมที่หนึ่งเนี่ยวางไปที่แผงไม้กันก่อน จะมีร่างเงาเกิดขึ้นมา จากนั้นให้เรากดที่วงกลมที่สองที่เป็นรูปลูกศรครับ จะส่งผลให้เงาของ Survivor นั้นดึงไม้ที่พับไปแล้วขึ้นมาเป็นปกติฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างแล้วกันครับ โดยตัวอย่างนี้จะเกี่ยวกับการ decode เครื่องหรือการถอดรหัสกันบ้าง ในวงกลมที่หนึ่งครับจะเป็นสัญลักษณ์เครื่อง cipher ครับ แสดงให้เห็นว่าจะมีการบันทึกว่า survivor ทำการถอดรหัสเครื่อง cipher อยู่ ส่วนวงกลมที่สองก็เป็นลูกศรกระแสสลับเหมือนเดิมนั่นเอง โดยจากตรงนี้ครับจะใช้ทางด้านของวงกลมที่หนึ่งไปที่เครื่อง cipher ก่อนครับ จะมีทางด้านของเงาของ survivor เนี่ยมากดที่เครื่อง cipher อยู่ จากนั้นกดลูกศรในวงกลมที่สองครับ เครื่อง cipher ที่ความสำเร็จจะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรากด skill ที่สอง หรือ skill ลูกศรเนี่ยมันจะมีการย้อนกลับมาครับ เปอร์เซ็นต์ก็จะถูกลดลงมา เพื่อนๆลองสังเกตดูให้ดีครับ ความสำเร็จของเครื่อง cipher อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จากนั้นมันจะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆฮะ โดยระยะเวลาของผล skill การจดบันทึกเนี่ยก็จะอยู่ไม่เกิน แปด วินาทีตามที่เราบันทึกเอาไว้นั่นเอง คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่ง skill ครับที่มีความสามารถที่น่าสนใจครับก็คือการควบคุมจากระยะไกลนั่นเอง จากที่ผมวงกลมเอาไว้ครับนี่คือ skill การ control หรือว่ารีโมทนั่นเอง จะคล้ายๆกับ Graveyard ในการปักหมุดไปแล้วก็วางหุ่นของกาลาเทีย เมื่อมีการ control จากระยะไกลเรียบร้อยแล้วครับเรายังคงสามารถจดจำหรือว่าบันทึก record ตัวพฤติกรรมของผู้รอดชีวิตที่อยู่บริเวณนั้นได้จากภาพที่ผมหยุดครับในวงกลมนั่นคือ skill การจดจำพฤติกรรมหรือการกระทำของ survivor รวมถึงตัวของเขาเองนะแล้วก็ลูกศรก็คือชี้ให้ดูว่ามีทางหน้าของตัว lawyer หรือ survivor เนี่ยทำการ decode เครื่องเมื่อมีการบันทึกเรียบร้อยแล้วครับผมก็วางทางด้านของตัวม้วนกระดาษการบันทึกเอาไว้ได้เลย ก็จะมีทางด้านของร่างเงามาช่วยกดทางด้านของเครื่อง cipher แต่ร่างเงานั้นจะไม่ได้มาช่วยเพิ่มในการถอดรหัสให้เร็วขึ้นครับแต่จะช่วยถอดรหัสให้ช้าลงหรือถอดรหัสไม่ขึ้น วิธีการก็คือกดตรงวงกลมสีแดงที่ผมวงกลมไว้ให้เป็นรูปลูกศรครับถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตดีๆตอนแรกตัวลูกศรจะหมุนไปด้านซ้าย แต่ตอนนี้ลูกศรจะหมุนไปด้านขวานั่นก็คือจะเป็นกระแสสลับนั่นเอง ตัวร่างเงาจะถอดรหัสให้ช้าลง ส่วนตัวร่างจริงของ survivor เนี่ยจะถอดรหัสให้เร็วขึ้น เมื่อเรือกับช้างมาเจอกันเท่ากับว่าช่วงเวลาที่ร่างเงายังอยู่เปอร์เซ็นต์ของเครื่อง cipher จะไม่มีการเพิ่มขึ้นอย่างเด็ดขาดครับเพราะว่ามีการสวนกระแสกันอยู่นั่นเองจากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่ครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆสังเกตหรือเปล่านะว่าเจ้าทนายหนุ่มหรือว่า lawyer เนี่ยมีการเดินมาพับแผงไม้ครับและถ้าเกิดสมมติว่าเรามีม้วนกระดาษในการทำลายแผงไม้ของ hunter อยู่ครับเราสามารถใช้ทางด้านของม้วนกระดาษนี้และจะมีร่างเงาของ hunter หรือ Kegan เนี่ยไปทำลายแผงไม้ให้กับตัวของเราโดยที่เราสามารถเดินผ่านไม่ต้องเสียเวลาทำลายแผงไม้อยู่นั่นเองคราวนี้เมื่อทางด้านของ Kegan มีการปลดล็อก skill ขั้นสูงสุดแล้วการจดจำพฤติกรรมของ survivor ครับและถ้าเกิด survivor คนที่ถูกจดจำพฤติกรรมเอาไว้มีการกระโดดข้ามหน้าต่างครับมันจะมีคำสาปหรือว่าการจดจำเกิดขึ้นบริเวณหน้าต่างบานนั้นครับทำให้ผู้รอดชีวิตทุกๆคนครับไม่สามารถใช้หน้าต่างบานนั้นได้เป็นระยะเวลาสิบวินาทีนั่นเองเสริมอีกนิดนึงครับการควบคุมจากระยะไกลเนี่ยสามารถใช้กับบริเวณทางด้านของประตูทางออกได้เช่นเดียวกันครับหากมีคนกำลังที่จะเปิดประตูครับเราก็จดจำพฤติกรรมของเขาจากนั้นก็เอาร่างเงามาวางแล้วก็กดตัวลูกศรครับให้ความสำเร็จของตัวประตูนั้นลดลงนั่นเองคราวนี้เราจะพาทุกคนไปดูเกี่ยวกับการเอาผลของการ record หรือการจดบันทึกออกนั่นเองครับโดยจะมีทางด้านของวงกลมเลขหนึ่งที่อยู่ด้านล่างนะจะเป็นรูปกรรไกรครับผมกดที่วงกลมเลขหนึ่งก่อนจากนั้นก็กดที่วงกลมเลขสองครับมันจะมีสัญลักษณ์กรรไกรขึ้นมาจากนั้นเราก็กดใช้งานทางด้านของการบันทึกหรือว่าการ record ครับม้วนกระดาษชิ้นนั้นมันก็จะหายไปนั่นเองครับและนี่คือความสามารถทั้งหมดของ Kegan ครับหลายๆคนอาจจะขัดใจครับว่าทำไมผมถึงเรียกว่า Kegan ก็ต้องบอกไว้เลยว่าวันแรกที่ตัวละครนี้เข้ามาครับผมไปดูจากเว็บไซต์จีนนะก็มีการสะกดออกมาเป็นคำว่า Kegan นะครับผมส่วนทางด้านของเว็บไซต์รัสเซียเนี่ยจะอ่านว่า kogan ครับอันนี้คือถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อนครับใครงงสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยแต่ก่อนจากลากันไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ
ああ。